พ่อท่านแปลก เคราเหล็ก เกจิสายเขาอ้อ ผู้สำเร็จวิชาฝนแสนห่าแห่งวัดปากปรน จังหวัดตรัง พ่อท่านแปลก เคราเหล็ก อดีตเจ้าอาวาสวัดปากปรน อำเภอหาดสำราญ จังหวัดตรัง เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เข้มขลัง และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ในสายวิชาแห่งสำนักเขาอ้อ ซึ่งเป็นตักกศิลาแห่งไสยเวทที่มีประวัติสืบทอดมายาวนานที่สุดในภาคใต้ ท่านเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านทั้งในจังหวัดตรังและพื้นที่ใกล้เคียง ด้วยความเมตตาและอภิญญาที่ปรากฏ การศึกษาและเส้นทางสู่สำนักเขาอ้อ พ่อท่านแปลกเกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2478 ณ บ้านร่มเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง เมื่อถึงวัยอุปสมบท ท่านได้บวชที่วัดกลาง อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง โดยในขณะที่ศึกษาธรรม ท่านเกิดความสนใจในวิชาไสยศาสตร์และคาถาอาคม ท่านได้มีโอกาสฝากตัวเป็นศิษย์และเรียนรู้วิชาการต่างๆ อย่างมากมายจากหลวงพ่อปาน ปาลธัมโม วัดเขาอ้อ และยังได้รับคำชี้แนะแนวทางเวทมนต์และวิทยาคมจากพระอาจารย์นำ ชินวโรอีกด้วย ทำให้พ่อท่านแปลกเป็นผู้แตกฉานและเชี่ยวชาญในศาสตร์แขนงต่างๆ ตามตำรับสำนักเขาอ้อ การสร้างวัดปากปรนและการปฏิบัติธรรม หลังจากศึกษาจนเชี่ยวชาญ พ่อท่านแปลกได้ออกธุดงค์จนมาถึงวัดปากปรน จังหวัดตรัง ซึ่งขณะนั้นเป็นวัดร้าง มีเพียงกุฏิเก่าและศาลาที่ผุพัง ท่ามกลางป่ารกทึบ และชุมชนที่ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ท่านจึงได้ตัดสินใจจำพรรษาปฏิบัติธรรมอยู่ ณ ที่แห่งนี้เพียงองค์เดียว ท่านถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและยึดมั่นในความสันโดษ โดยบำเพ็ญเพียรพิจารณาอสุภกรรมฐานเป็นเนืองนิจ จนกระแสจิตแก่กล้า แม้ท่านจะเข้มขลังในวิชา แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความเมตตาเป็นเลิศ อภิญญาและวิชาอาคมที่เลื่องลือ พ่อท่านแปลกได้รับการกล่าวขานถึงความอัศจรรย์จากวิชาที่ได้ร่ำเรียนมาจากสำนักเขาอ้อ โดยมีเรื่องเล่าที่เป็นที่กล่าวขานหลายประการ วิชาฝนแสนห่า ลูกศิษย์หลายคนยืนยันว่า เคยเดินไปกับท่านในขณะที่ฝนตกลงมาอย่างหนัก คนที่ร่วมเดินไปเปียกฝนจนชุ่มโชก แต่ตัวท่านไม่มีฝนตกถูกจีวรเลยแม้แต่เม็ดเดียว ซึ่งเป็นอภินิหารที่แสดงถึงความสำเร็จในวิชาอาคม คาถาอาบน้ำในกา เป็นวิชาช่วยย่นระยะทางและย่อกาย ทำให้พ่อท่านสามารถสรงน้ำได้โดยไม่ต้องลุกไปห้องน้ำ หรือใช้เวลานาน แต่ผิวพรรณกลับผ่องใส เปล่งปลั่ง สะอาดสะอ้านอยู่เสมอ ตำราเวทมนต์และสมุนไพร พ่อท่านได้ใช้ตำรารักษาโรค และตำรับเวทมนต์ที่ได้มาจากถ้ำวัดในเขาจังหวัดพัทลุง รวมถึงตำราที่ชาวบ้านนำมาถวาย ช่วยรักษาชาวบ้านที่เจ็บป่วยด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน พ่อท่านแปลก เคราเหล็ก ได้ครองผ้าเหลืองและปฏิบัติตนอย่างสมถะ วิเวก เรียบง่าย และเต็มไปด้วยอภินิหารมายาวนานถึง 45 พรรษาในช่วงชีวิตท่าน จนกระทั่งละสังขารอย่างสงบเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2552 สิริรวมอายุ 77 ปี ท่านจึงเป็นอีกหนึ่งตำนานพระเกจิสยาม ผู้เป็นที่พึ่งทางใจและเป็นเอกลักษณ์แห่งความเข้มขลังของสายเขาอ้ออย่างแท้จริง